นะครับ ในพระธรรมอพยพบทที่ยี่สิบข้อสามถึงสี่บอกว่าอย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา อย่าทำรูปเคารพสำหรับตน เป็นสิ่งใดซึ่งมีอยู่ในฟ้าเบื้องบนหรือบนแผ่นดินเบื้องล่าง หรือในน้ำใต้แผ่นดิน ครั้งแรกที่ ยาโคบลุกขึ้นนำครอบครัวทิ้งสิ่งที่เป็นสิ่งที่น่าสยิดสะเอียน สำหรับพระเจ้า ก่อนหน้านี้ก็ยังประนีประนอมกับความบาปกับชีวิตกับตัวเก่า ซึ่งเป็นรูปเคารพ ที่มีอิทธิพล เหนือพระเจ้า บางทีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรา มองเห็นนะครับ บางทีอาจจะเป็น นิสัย หรือ พฤติกรรมเดิมๆที่เคยเปลี่ยนที่เคยไม่ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ หรืออาจจะเป็นบางทีบอกว่า วันอาทิตย์เราก็ ขายของดี ขายของดีกว่าทุกวันเราก็บอกว่าขอขายของขาย ทำงานทำธุรกิจครับ แล้วเราก็ไม่ได้ให้ความสำคัญก็เป็นไปได้นะครับ แต่สำหรับ ยาโคบนั้นบอกว่าจงทิ้งพระต่างด้าวนะครับ ในฮีบรูบทที่สิบข้อยี่สิบสองว่าให้เราเข้าใกล้ด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยใจด้วยไว้ใจเต็มที่ที่มีใจที่จะได้รับการทรงชำระให้สะอาดและมีกายที่ล้างชำระด้วยน้ำที่บริสุทธิ์ เพราะว่าพระคำของพระเจ้าผ่านทางยาโคบบอกว่าจงชำระตัวและเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่มของเจ้า แล้วก็ในพระธรรมยากอบบทที่สี่ข้อที่แปดบอกว่าท่านทั้งหลายจงเข้าใกล้พระเจ้าและพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่าน คนบาปทั้งหลายเอ๋ยจงชำระมือให้สะอาดและคนสองใจจงชำระใจของตนให้บริสุทธิ์ พระคำของพระเจ้าได้บอกเช่นนั้นนะครับพี่น้อง การชำระให้ใจให้บริสุทธิ์นะครับชำระมือสะอาดก็คือสิ่งแรกที่เราจะเข้าสู่ที่ประทับของพระเจ้า กลับสู่เบธเอลกลับสู่ชีวิต แรกเริ่มความรักดั้งเดิมของพระเจ้า นานแค่ไหนแล้วครับพี่น้อง ที่เราลืมไปแล้วว่าวันแรกที่เรามาหาพระเจ้า เรารู้สึกประทับใจเรารู้สึก มี ความตื่นเต้นเป็นพิเศษ ในการที่จะเข้าหาพระเจ้า นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้กลับคืนสู่เบธเอลของพระเจ้านะครับ ดังนั้นนะครับขอให้เรานะครับได้ชำระชีวิต ให้สะอาดเหมือนพระธรรมยากอบบทที่สี่ข้อที่แปดว่าท่านทั้งหลายจงเข้าใกล้พระเจ้าและพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่าน คนบาปทั้งหลายเอ๋ยจงชำระมือให้สะอาดและคนสองใจจงชำระใจของตนให้บริสุทธิ์ พระคำของพระเจ้าก็พูดเช่นเดียวกันใช่ไหมครับว่า ในการที่เราจะเข้าหาพระเจ้า มือจะต้อง สะอาดใช่ไหมครับ ใจจะต้องบริสุทธิ์ดังนั้นเราต้องชำระชีวิตของเรานะครับ ในหนังสือของมัทธิวนะครับพระธรรมมัทธิว บทที่ยี่สิบข้อยี่สิบแปดว่า อย่างที่พระบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติแต่ท่านมาเพื่อจะปรนนิบัติเขาและประทานชีวิตของท่านให้เป็นค่าไถ่เป็นอันมากนะครับ พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะเข้าจะพบเรานะครับแต่ขอให้เราได้ชำระชีวิตนะครับพระธรรมโรมบทที่สามข้อยี่สิบสี่ว่าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่าโดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เขาให้พ้นจากบาปแล้ว เปลี่ยนเครื่องนุ่งห่ม ในที่นี้หมายถึงทิ้งชีวิตที่เกี่ยวข้องหรือสัมผัสกับสิ่งชั่วร้ายต่างๆเสีย พี่น้องครับชีวิตของเรา สำรวจดูแล้ว ว่ามีสิ่งใดบ้างที่เป็นชีวิตเก่าที่เป็นสิ่งที่ไปยุ่งเกี่ยวรวมทั้งคนในครอบครัวของเราด้วยนะครับ อาจจะเป็นรูปเคารพหรืออาจจะเป็น พฤติกรรมนิสัยเก่าๆที่เราไม่เคยทิ้งนะครับ แล้วก็ใน พระธรรมเสคาริในพระธรรมโรม บอกว่าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมนะครับพระธรรมเสคาริยาบทที่สามข้อสี่บอกว่า และทูตสวรรค์จึงบอกผู้ที่ยืนอยู่ใกล้ข้างหน้าท่านว่า จงเปลื้องเครื่องแต่งกายที่สกปรกจากท่านเสียและทูตสวรรค์กับท่านว่าดูเถิดเราได้เอาความผิดบาปออกไปเสียจากเจ้า และเราจะประดับเจ้าด้วยเสื้อผ้าอันสะอาด ภาพในพระคริสตธรรมคัมภีร์เดิมเป็นภาพ ฝ่ายวิญญาณที่สะท้อนการ ทางด้านกายภาพใช่ไหมครับให้ถอดเสื้อผ้าให้ชำระตัวให้ล้างชำระให้สะอาด แต่วันนี้แท่นบูชาหรือ ที่ประทับที่เป็นเบธเอลในชีวิตของท่านคือใจของท่านใช่ไหมครับชำระใจให้บริสุทธิ์นะครับให้สะอาดนะครับ โคโลสีบทที่สามข้อแปดบอกว่าแต่บัดนี้ สารพัดสิ่งเหล่านี้ท่านจงเปลื้องทิ้งเสียคือความโกรธความขัดเคือง การคิดปองร้ายการพูดให้ร้ายคำพูดหยาบโลน นี่คือสิ่งที่เป็นภาพฝ่ายวิญญาณ ที่พูดถึง การเปลื้องเสื้อผ้าหรือถอดเสื้อผ้าหรือชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ เราจึงจะเข้าสู่ เบธเอล กลับคืนไปสู่ ความรักดั้งเดิมของพระเจ้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ชีวิตของเราก็ต้อง ทิ้ง รูปเคารพ ทิ้งชีวิตเก่า ทิ้ง สิ่งเดิมๆตัวเก่าให้ให้หมดสิ้นนะครับ เห็นไหมครับ ในโคโลสีบทที่สามข้อที่แปดนั้นบอกว่าแต่บัดนี้สิ่งสารพัดเหล่านั้นท่านจงเปลื้องทิ้งนะครับเอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ว่าท่านจงทิ้งตัวเก่าของท่านซึ่ง คู่กับวิถีชีวิตดั้งเดิมเสียอันเป็นเสื่อมเสียไปสู่ความตาย ตามตัณหาอันเป็นที่หลอกลวง และจงให้วิญญาณจิตของท่านเปลี่ยนใหม่และให้ท่านสวมสภาพใหม่ซึ่งทรงสร้างขึ้นใหม่ตามแบบอย่างของพระเจ้า ในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ที่แท้จริง ข้อที่สี่นั้นหลังจากที่ยาโคบท้าทายคนในบ้านแล้วนะครับ คนทั้งหลายเอาผ้าต่างด้าวที่มีอยู่กับตุ้มหูที่หูของเขามาให้ยาโคบยาโคบก็ฝังไว้ ใต้ต้นก่อที่อยู่ใกล้เมืองเชเคม พี่น้องครับ ยาโคบไม่ใช่แค่ทิ้ง เท่านั้น ไม่ใช่โยนทิ้งหรือทำลายแต่ฝังไว้ นะครับ เราจะต้องฝังชีวิตเก่า พี่น้องได้รับบัพติศมาใน น้ำบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราเป็นชีวิตใหม่แล้วใช่ไหมครับ อาเมนไหมครับ เพราะฉะนั้นชีวิตใหม่คือชีวิตที่บริสุทธิ์ที่พร้อมที่จะเดินไปเพื่อที่จะกลับเข้าสู่การทรงสถิตของพระเจ้านะครับ ประการที่สอง ยืนยันถึงความเชื่อที่ตนมีต่อพระเจ้า การที่ ยืนยันในความเชื่อในข้อที่สามนั้นบอกว่า ให้พวกเราไปที่เบธเอล ที่นั่นข้าจะทำแท่นบูชาพระเจ้าผู้ทรงตอบข้าในวันที่ข้ามีความทุกข์ใจและทรงอยู่กับข้าในสถานที่ทุกแห่งที่ข้าไปนั้น พี่น้องครับใน ชีวิตเก่าของเรานะครับ นอกจากเราจะทิ้งชีวิตเก่าชำระชีวิตแล้วนะครับ ขอให้เราได้ยืนยันถึงความเชื่อด้วยการลงมือทำนะครับ ยาโคบบอกว่าให้เราไปที่เบธเอลเพื่อที่นั่นข้าจะทำแท่นบูชา เพื่อแสดงออกว่า เราได้ลงมือไม่ใช่แค่เป็นความเชื่อในสมอง ในชีวิตต้องลงมาที่ใจแล้วก็ลงมือทำด้วยนะครับ ในโรมบทที่สิบข้อที่เก้านะครับ ในพระธรรมโรมบทที่สิบข้อที่เก้าถึงข้อสิบนั้นบอกว่า คือว่าถ้าท่านจะรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในจิตใจว่าพระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตายท่านจะรอดด้วยว่าความเชื่อด้วยใจนำไปสู่ความชอบธรรมและการยอมรับสัจจะของพระเจ้าด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด ถ้าเราเชื่อในพระเจ้าจริงจากใจของเราเราต้องยอมรับพระองค์ด้วยปากด้วยนะครับ แสดงว่าการที่แค่เชื่อด้วย ความคิดแค่นั้นไม่พอนะครับเราต้องลงมือทำด้วยการประพฤติด้วย แล้วก็เยเรมีย์บทที่สามข้อที่สามสิบสามบอกว่าจงทูลเราและเราจะตอบเจ้า และ และจะบอกสิ่งที่ใหญ่ยิ่งและที่ซ่อนอยู่ซึ่งเจ้าไม่รู้นั้นให้แก่เจ้า ในกรณีนี้ยาโคบกำลังหนุนใจครอบครัวให้รู้ว่าเขาจะติดตามพระเจ้าจริง ประพฤติสอดคล้องตามความเชื่อนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะยืนยันความเชื่อของเราที่มีต่อพระเจ้า และประการที่สามประการสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของประพฤติให้สอดคล้องตามความเชื่อเริ่มต้นจาก การเดินตามพระดำรัสของพระเจ้านะครับ ในข้อที่ห้านะครับ ที่เราได้อ่านไปนะครับบอกว่าเมื่อพวกเรา เมื่อพวกเขายกเดินไปหัวเมืองที่อยู่รอบข้างต่างมีความเกรงกลัวพระเจ้าชาวเมืองจึงไม่ได้ไล่ตามบรรดาบุตรชายของยาโคบ ในข้อห้าและข้อหกบอกว่ายาโคบมาถึงตำบลลูสซึ่งอยู่ในแคว้นคานาอัน ทั้งตัวเขาและทุกคนที่อยู่ที่นั่น แล้วที่นั่นยาโคบสร้างแท่นบูชาไว้และเรียกตำบลนั้นว่าเอลเบตเอลคือ ที่ที่พระเจ้าสถิตพระเจ้าสถิตอยู่กับที่ที่พระเจ้า ที่เรียกว่าเป็นที่ของพระเจ้า นะครับ เอลเบตเอลเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยาโคบได้ทำก็คือได้เดินตามพระดำรัสของพระเจ้านะครับ ในเฉลยธรรมบัญญัตินะครับบทที่ห้า ข้อที่ ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่หกนะครับ ข้อที่ห้าที่ห้าบอกว่าถ้าเราทั้งหลายจะระวังที่จะกระทำตามพระบัญญัตินี้ต่อพระยาเยโฮวา พระเจ้าของเราดังที่พระองค์ทรงบัญชาเราไว้ก็จงเป็นก็จะเป็นความชอบธรรมแก่เราทั้งหลายนะครับ เป็นการเดินตามพระดำรัสของพระเจ้านะครับพระเจ้าบอกว่าให้เรา นะครับเดินตาม พระคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าก็เป็นโคมส่องเท้าในชีวิตของเราจะเห็นถึงความจริงของพระเจ้าในตอนนี้เช่นเดียวกันว่าเมื่อยาโคบตัดสินใจเดินตามทางของพระเจ้าพระเจ้าก็ทรงโปรดปกป้องเขาจากสถานสถานการณ์ที่ เขาไม่รู้ว่าจะต้องตอบสนองอย่างไรเอเมน เขากลัวว่าคนคานาอันจะยกมาโจมตีใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่คนคานาอันกลัวไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวยาโคบนะครับ กลัวพระเจ้า ที่เป็นพระเจ้าของยาโคบ ใช่ไหมครับพระคำไม่ได้บอกว่า คนคานาอันหรือคนที่อยู่ใกล้ ใกล้เคียงนั้นกลัวพระเจ้า แต่ได้เอ่อกลัวยาโคบแต่บอกว่าเป็นคนที่กลัวพระเจ้า พี่น้องครับใน <coughs> ชีวิตของเราเมื่อเราได้ เดินตามพระเจ้าก็เหมือนกับเข็มทิศหรือเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เป็นเข็มเป็น เหมือนดัง แผนที่ ในการที่จะ เดินตามนะครับ คนที่ยึดมั่นในพระคำของพระเจ้านะครับ ก็จะเป็นที่ยำเกรงใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะหลายคนอาจจะมองว่าการที่ เเราจะเป็นคนที่เป็นที่ยำเกรง ของบรรดาคนรอบข้าง สังคมสิ่งแวดล้อมได้ ไม่ใช่เป็นการที่เราพยายามจะทำ หรือการที่พยายามจะพูดให้คน ได้เห็นสิ่งดีในชีวิตเรา แต่เป็นสิ่งที่เราได้เดินตามพระคำของพระเจ้า และก็ ประการหนึ่งที่ เป็นเรื่องของการประพฤติสอดคล้องก็คือต้องปฏิบัติตามความเชื่อของตน นะครับ เราต้องปฏิบัติตามความเชื่อ ก็คือยาโคบก็ได้ตั้ง เสานั้นขึ้นมาแล้วก็นมัสการพระเจ้าที่นั่น ใน ทุกยุคทุกสมัยคนของพระเจ้านะครับ ทุกครั้งที่เขาพบพระเจ้าเขาจะตั้งแท่นบูชา นมัสการพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นยุคของ โนอาห์ใช่ไหมครับ หลังจากที่ น้ำท่วมโลกแล้วก็เรือก็ สี่สิบวันเรือก็ไปตั้งอยู่บนเทือกเขาอารารัส แล้วโนอาห์ก็ตั้งแท่นบูชาที่นั่น เห็นไหมครับ คน หลายคนในพระคำของพระเจ้าในอดีตนั้น เริ่มต้นจากการตั้งแท่นบูชา อับราฮัมเองก็เช่นเดียวกัน ได้ตั้งแท่นบูชา เมื่อเขาได้ยินเสียงพระเจ้าเขาได้พบพระเจ้าเพราะว่าที่ที่นั่นเป็นที่พบกันพบพระเจ้า เป็นสัญลักษณ์ที่เรา เขาได้พบพระเจ้า อิสอัคด้วยเช่นเดียวกันในพระคำของพระเจ้าก็บอกว่าอิสอัคก็ได้ตั้งแท่นบูชาด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะที่ยาโคบเองก็ เมื่อพบพระเจ้า ก็ได้ตั้งชื่อเบธเอล คือเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่เขาพบพระเจ้าเขามีความฝัน ว่าเป็นบันไดที่พระเจ้าได้ทรง ให้จากพื้นโลกสู่สวรรค์นั้น เป็นสิ่งที่เขาได้สัมผัสว่านี่คือ สิ่งที่ เขาได้สัมผัสความรักของพระเจ้าเป็นครั้งแรกการได้พบพระเจ้าครั้งแรก การที่มีแท่นบูชาก็เป็นสิ่งที่ สมัยก่อนก็จะใช้เป็นเหมือนกับที่พบปะระหว่าง มนุษย์กับพระเจ้า ต่อมาในสมัยโมเสสนะครับแท่นบูชา ก็พัฒนาขึ้นมาเป็น เต็นท์นัดพบใช่ไหมครับ จากเต็นท์นัดพบสมัยของกษัตริย์โซโลมอน ที่สามารถสร้างอาคารขึ้นมาก็จะเป็นพระนิเวศหรือพระวิหารของพระเจ้า พระวิหารของโซโลมอน ซึ่งรูปแบบก็คือการที่เป็นสัญลักษณ์ในการที่เราจะเข้าพบพระเจ้า รูปแบบที่ พระพลาที่ประทับหรือเต็นท์นัดพบ ก็จะมี สัญลักษณ์ที่คล้ายคลึงกันในสมัยของพระคริสตธรรมคัมภีร์เดิม ก็จะมี แบ่งออกเป็นห้องใช่ไหมครับ พี่น้องอ่านในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติก็จะพบว่า แท่นบูชาหรือพระพลาที่ประทับหรือเต็นท์นัดพบเนี่ยหรือ พระนิเวศของพระเจ้าก็จะมีห้องห้อง ห้องแรกเนี่ยก็คือห้อง วิสุทธิสถาน ใช่ไหมครับ และก็คนที่สามารถเข้าไปในห้องนี้ได้ก็จะเป็นปุโรหิต เข้าไปเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะไปพบพระเจ้าผ่านการ ถวายเครื่องบูชา มีแท่นบูชาแล้วก็มีการเผาเครื่องบูชาเครื่องธัญบูชาสัตวบูชา ก่อนนั้นก็จะมีขันสาครที่ชำระมือให้สะอาด แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น คันประทีป คันประทีปเนี่ยก็จะต้องมี การจุดไฟให้แสงสว่าง ไฟจะต้องไม่ดับ เพราะฉะนั้นคนที่มีหน้าที่เกี่ยวกับตรงนี้ก็ต้องดูแลให้ดีแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นห้องอภิสุทธิสถานห้องบริสุทธิ์ที่สุด คนที่เข้าไปได้ก็คือจะต้องเป็นมหาปุโรหิต ซึ่งในนั้นก็จะมีคือก็จะมีหีบพันธสัญญา ในหีบพันธสัญญาก็จะมี ไม้เท้าของอาโรนเป็นสัญลักษณ์ของสิทธิอำนาจ แล้วก็โถมานา สัญลักษณ์ของการขอบคุณพระเจ้า และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือพระคำหรือเป็น จารึกของพระเจ้าในนั้นมีสามอย่าง นะครับ และสมัย และสมัยนี้ ไม่มีแล้วใช่ไหมครับพี่น้อง แบบนั้นไม่มีแล้ว เพราะว่าพระเยซู บอกว่าการไม่มีแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าได้ยกเลิกไปแต่มันเป็นประโยคเป็นเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่า ในปัจจุบันนี้เราก็ยัง ยึด ในลักษณะแบบนั้นอยู่เช่นเดิมวันที่พระเยซูทรงตรึงกางเขนและสิ้นพระชนม์บนกางเขนม่านในพระวิหารก็ฉีกออกแปลว่าอะไรครับ ประเพณีเก่าจะไม่มีอีกแล้วแต่การที่พระเยซู ได้สิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นเป็นสิ่งที่จะสะท้อนภาพเก่าก็คือว่า เครื่องบูชาไม่ต้องมีอีกแล้วพระเยซูเป็น เครื่องบูชาให้ครบแล้วไม่ต้องมีอีกก็ได้ไม่ต้องมีอีกเลยนะครับ แล้วก็พี่น้องครับ สัญลักษณ์ที่ แท่นบูชา พระพาที่ประทับหรือเป็น พระวิหารของพระเจ้านั้น ปัจจุบันนี้ อยู่ที่ใจเรา จริงไม่จริงครับพี่น้อง แท่นบูชา จะต้อง บริสุทธิ์ อันแปลว่าใจเรา จะต้องบริสุทธิ์ พระเจ้าก็บอกว่า สัญลักษณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการชำระล้างโดยที่ขันสาครด้วยการชำระมือให้สะอาด เมื่อเราจะเข้าหาพระเจ้ามือต้องสะอาดใจต้องบริสุทธิ์แปลว่าการกระทำความคิดชีวิตการทิ้งละทิ้งสิ่งเก่าๆนั้น จะต้องทิ้งไปให้บริสุทธิ์ให้ใจเราบริสุทธิ์เปลื้องเสื้อผ้าคือนิสัยความคิดต่างๆพฤติกรรมต่างก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แท่นบูชา การเผาเครื่องบูชา การเผาชีวิต สิ่งต่างๆที่เป็นลักษณะทางกายภาพนะเป็นสัตวบูชาต่างๆไม่มีแล้วแต่พระเจ้าพระเยซูคริสต์ของเราได้เป็นเครื่องบูชาแล้วและเครื่องบูชาในชีวิตเราก็คือเครื่องบูชาที่เป็นตัวเราเองนะครับเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์หรือตะเกียงหรือเป็นสิ่งที่จะต้องสว่างอยู่เสมอในชีวิตพระวิญญาณบริสุทธิ์จะต้องอยู่ในชีวิตของเราเสมอนะครับแล้วการลักษณะเหล่านั้นจะพบได้เมื่อเราอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าในการที่เรากลับไปอาจจะเป็นการนมัสการพระเจ้าในชีวิตของเราอันวันนี้เรานมัสการพระเจ้าด้วยเล็งถึงสิ่งภาพต่างๆเหล่านี้หรือไม่เรายังนึกถึงโถมานาแปลว่าการขอบคุณพระเจ้าอยู่ไหมการนมัสการพระเจ้าในชีวิตของเราอาจจะไม่ใช่เป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยแค่ภาพภายนอกนะครับแต่เป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยจิตใจนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะให้ชีวิตของเรานะครับกลับไปสู่ชีวิตดั้งเดิมได้กลับไปสู่เบธเอลได้ชีวิตจะต้องนะครับชำระชีวิตแล้วก็เดินด้วยความเชื่อในพระเจ้าพระธรรมโยชูวาบทที่สามข้อสิบเอ็ดข้อสิบบอกว่าและโยชูวากล่าวว่าโดยเหตุนี้ท่านทั้งหลายจะได้ทราบว่าพระเจ้าผู้ทรงพระชนได้ประทับอยู่ท่ามกลางท่านทั้งหลายและว่าพระองค์จะทรงขับไล่คนคานาอันคนฮิตไทคนฮิวายคนเปเรซีคนเกอร์กาชีคนอาโมไรและคนเยบูสให้พ้นหน้าท่านทั้งหลายอย่างแน่นอนพี่น้องครับชีวิตของเราจะต้องชำระให้บริสุทธิ์เพื่อเข้าสู่การประทับของพระเจ้าแล้วเราก็ต้องยืนยันถึงความเชื่อของเราและก็ประพฤติให้สอดคล้องนะครับไม่ใช่แค่วันอาทิตย์ใช่ไหมครับพระเจ้าไม่ได้อยู่ในแค่วันอาทิตย์เท่านั้นในระหว่างวันก็คือเอลเบตเอลในชีวิตของเราคือพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในใจของเราเสมออันวันนี้เราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับพี่น้องให้ชีวิตของเราได้กลับไปสู่ความรักดั้งเดิมของพระเจ้าวันนี้พระเจ้าเรียกร้องให้เรา นานแค่ไหนแล้วที่เรา ไม่ได้ สัมผัสถึงความรักดั้งเดิม นานแค่ไหนแล้วที่เราสารวน กับภาระปัญหามากมายแต่เราไม่ได้เข้าไปสู่
อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรง
เบธเอล ขอพี่น้องที่จะอธิษฐานร้องเพลงนี้ด้วยกัน
ในกาลเวลา อยากจะเห็น
เห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ขอพี่น้องยืนขึ้นด้วยกันครับ
ได้อยู่ใกล
เราจะ
้ชิด
อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน
ก็เพราะพระผู้ไทย จากเศร้าเป็นความยินดี